สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เดินไม่ได้อยู่หลายเดือน โจโจ้ ไมอ๊อคชิ เกษียณตัวเองในบั้นปลาย หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเสียนานครับสำหรับโจโจ้ ไมอ๊อคชิ นักแสดงที่เคยฝากผลงานไว้ในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่ออย่างสตรีเหล็ก และงานละครซิทคอมต่างๆ ซึ่งบทบาทที่เขาได้รับนั้นส่วนใหญ่จะเป็นบททะเล้นและตลกสร้างเสียงหัวเราะ ซึ่งโจโจ้และปีเตอร์ไมอ๊อคชินั้น ได้มีแผนเกษียณตัวเองด้วยการทำการเกษตร และอยากทำเกษตรทำให้ตัวเองนั้นมีความสุข และได้สร้างความสุขให้กับคนอื่นด้วย เป็นแนวคิดของพี่น้องโจโจ้และปีเตอร์ไมอ๊อคชิ ที่เตรียมแผนเกษียณไปทำการเกษตร โดยเริ่มลงมือทำตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว จุดเปลี่ยนก็คือความไม่มั่นคงในวงการบันเทิง ขณะที่อีกความฝันในใจนั้นก็อยากจะแก้ปัญหาเรื่องพ่อค้าคนกลาง เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพทำการเกษตร และล่าสุดนั้นเพิ่งทราบว่าเขาผันตัวเองไปเป็นเกษตรกร พร้อมกับเปิดเพจและช่อง YouTube ฟาร์มแมนรีวิวฟาร์มและวางแผนเกษียณตัวเอง เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เร่งให้พวกเขาต้องรีบตัดสินใจเร็วขึ้น และเริ่มทำฟาร์มแห่งนี้มาปีกว่าแล้ว ทำฟาร์มร่วมกับน้องชายปีเตอร์และพี่ชายอีกคนหนึ่ง ที่บ้านที่หนองลำดวนจังหวัดชลบุรี ซึ่งจากการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ก็ทำให้ฟาร์มนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม จากที่เคยวางแผนไว้ ที่ดินทั้ง3พี่น้องติดกัน ซึ่งก็มีบึงและ3พี่น้องนั้นก็ได้ร่วมกันทำและวางแผนระบบระบายน้ำเป็นอย่างดี และได้มีการวางแผนปลูกมะละกอฮอลแลนด์และปลูกตะเคียนประดู่มีขนุน2ไร่ นอกจากนั้นก็มีสวนไผ่และแผนการเกษตรที่จะทำแบบออร์แกนิก ทำฟาร์มไส้เดือนเลี้ยงปู หากฟาร์มของทั้ง3พี่น้องไมอ๊อคชินี้มีความคืบหน้าอย่างไร เราจะคอยอัปเดตการเติบโตของต้นไม้รวมถึงผลผลิตต่างๆมาให้ชมกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์รูมครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ